กลับมาสสฝ่ายรัฐบาลนะครับ รองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญนะครับ แล้วตามด้วยครูออนกาดกระโทกครับ เชิญรองศาสตราจารย์รงค์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญ สมาชิก พรรคพลังประชารัฐจากนครศรีธรรมราชในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ ขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสนะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนว่า ผมค่อนข้างมีความหวังหลังจากได้อ่านได้ศึกษาอย่างละเอียดค่อนข้างมากของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เพราะเชื่อมั่นว่าหลัง สองสี่เจ็ดห้า หรือหรือหลังที่เราเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคำว่าการศึกษาของชาติเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ครั้งนี้ ก่อนจากนี้ก็คือปี สี่สอง ก่อนจากปี สี่สอง ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก่อนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ประมาณพศสองพันห้าร้อยสาม รุ่นผมเรียนหนังสือ วันนี้ที่บอกว่ามีความหวังเพราะตั้งแต่ ศูนย์สาม สองสาม สี่สอง การจัดการศึกษาค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างอัตคัดและเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้มันจึงเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้การศึกษา เป็นตัวขับเคลื่อนสังคม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่าเวลาพูดถึงสาระสำคัญของพรบฉบับนี้ ที่เป็นประเด็น ที่ควรจะตั้งข้อสังเกตไว้แล้วก็ในชั้นกรรมาธิการควรจะ ต้องไปดำเนินการต่อไปนะครับผมขออนุญาตเปิดสไลด์อันที่หนึ่งเลยครับสาระสำคัญของ การศึกษาพรบฉบับนี้นะครับ ให้ความสำคัญมากๆที่ผมชื่นชมชื่นชอบก็คือว่าอยู่ในหมวดที่หนึ่งก็คือวัตถุและประสงค์ เป้าหมายในการจัดการศึกษา ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่าเรื่องสำคัญก็คือว่าเราได้บอกว่าเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการศึกษานี่ชัดเจนว่าการจัดการศึกษาต้องเพื่อพัฒนาความสมบูรณ์ร่างกายว่าไปเสร็จปั๊บๆๆนะครับจนถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขว่าไปเสร็จนะครับจนไปถึงก่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก นี่คือสิ่งที่สำคัญและนอกจากนั้นครับท่านประธานครับยังเอาจิตวิทยาพัฒนาการมาบอกในมาตราเจ็ดบอกว่าการจัดการศึกษาฉบับนี้ แบ่งออกเป็นช่วงวัยเจ็ดช่วงวัยเจ็ดสมรรถภาพเจ็ดสมรรถนะ ตั้งแต่แรกเกิด จนไปถึงเข้าสู่มหาวิทยาลัย ช่วงวัยที่หนึ่งคือแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีช่วงวัยที่สอง หนึ่งปีจนถึงสามปีว่าไปถึงสุดท้ายจนถึงช่วงที่เจ็ดนะครับก็คืออุดมศึกษาหรืออาชีวะขั้นสูงเนี่ยชัดเจนครับ ช่วงวัยแบบนี้ท่านประธานครับ จะเห็นว่าพรบฉบับนี้ได้เปลี่ยนจากผู้เรียนมาเป็นช่วงวัยเพราะบางเรื่องไม่ได้เป็นนักเรียนก็คือเด็กแรกเกิดจนถึงหนึ่งปี ช่วงที่เป็นอยู่อุดมศึกษาอาจจะเป็นนักศึกษาก็เลยเปลี่ยนวาทกรรมจากผู้เรียนมาเป็นช่วงวัยเจ็ดช่วงวัยตรงนี้ครับท่านประธานครับ จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะไปยังไงลูกหลานของเราจะไปยังไงภายใต้เทคโนโลยี ลูกหลานของเราจะไปยังไงภายใต้โรคอุบัติใหม่เขาจะปรับตัวกันยังไง ลูกหลานของเราหรือผู้เรียนเนี่ยนะครับจะปรับตัวอย่างไงภายใต้ยุคความเป็นประชาธิปไตยหรือ democratization ซึ่งมีการปรับตัวเกิดความแตกต่างเกิดความไม่เข้าใจเกิดความบูลลี่กันสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ระบบการศึกษาทั้งหมดเลยครับท่านประธาน เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ มาถึงโรงเรียนครับ ท่านประธานครับเห็นอะไรความมีความก้าวหน้าเยอะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านประธานครับถึงแม้จะเห็นความก้าวหน้าเพื่อจะตั้งข้อสังเกตไปสู่ในชั้นกรรมาธิการผมขอตั้งข้อสังเกตอันที่หนึ่งเลยครับว่าไอ้ช่วงเจ็ดช่วงวัยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนเนี่ยจะต้องถูกขับเคลื่อนไปจากอันที่หนึ่งเลยครับหลักสูตร อันที่สองนะครับโรงเรียนหรือสถานศึกษาประการที่สามนะครับครูและบุคลากรทางการศึกษา สามตัวนี้เป็นเหมือนตัวแปร ต้นที่จะนำไปสู่ผู้เรียนทั้งเจ็ดวัย อันที่สี่ก็คือการบริหารการศึกษาตั้งแต่กระทรวงตั้งแต่คณะกรรมการนโยบายแห่งชาติทรัพยากรเทคโนโลยีต่างๆอยู่ที่การอยู่ที่การบริหารจัดการที่จะไปสนับสนุน โรงเรียนครูและหลักสูตร ท่านประธานที่เคารพครับผมแม้ว่าจะเห็นอนาคตแต่ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ถ้าจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมียังไงเจ็ดช่วงวัยเนี่ยตัวหลักสูตร วันนี้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้แม้ว่าจะไม่พูดไว้ชัดเจนในหลักสูตรว่าหลักสูตรช่วงวัยที่หนึ่งเป็นยังไงช่วงวัยที่สองเป็นยังไงว่าไปเสร็จจนถึงช่วงวัยที่เจ็ดอะไรที่มันเป็นแกนกลางของความเป็นชาติ ตรงนี้ไม่มีหลักประกัน พูดง่ายๆก็คือเรื่องบางเรื่องที่ควรจะเป็นหลักประกันท่านไม่เอามาใส่ไว้ ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้และก็เปิดโอกาสให้ไป ออกโดยคณะกรรมการชุดล่างล่างจากพรบฉบับนี้ไปทำกันต่อซึ่งตรงนั้นเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเขียนไว้ เช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในช่วงวัยที่เจ็ดเนี่ยบอกว่าเป็นช่วงวัยของการศึกษาระดับสูง หลักสูตรไม่ได้พูดอะไรเลยบอกเด็กถ้าจบแล้วมีความกล้าหาญถูกต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมบ้านเมืองมีทักษะในการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมพูดไว้เสร็จในอุดมศึกษานะครับ แต่ไม่ได้พูดแกนสาระสำคัญสำคัญบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาเช่นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้ก็เรื่องที่ควรจะเกิดในช่วงสิบปียี่สิบปีนี้ภายใต้การปฏิรูป เนี่ยผมจึงบอกว่าไอ้ตัวหลักสูตรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่เป็นหัวใจที่จะหล่อหลอมผู้คนมาเรื่องที่สองนะครับครู ท่านประธานที่เคารพครับผมเคยเป็นครูประถมศึกษาเป็นอาจารย์มหาลัยวันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะทำให้ครูเนี่ยเป็นผู้ประกอบวิชาชีพชั้นสูง คำถาม สิ่งที่ท้าทายก็คือว่า แล้วครูเหล่านี้ที่จะไปขับเคลื่อนผู้เรียนเจ็ดช่วงวัยเนี่ย เปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการเรียนการสอน เขามีอำนาจขนาดไหนที่จะจัดการกับผู้เรียน เขาได้รับอำนาจขนาดไหน ที่จะไปจัดการกับผู้เรียนและไม่ไปละเมิดสิทธิเด็ก หรือจะมีเครื่องมืออะไรที่ครูจะใช้ ครูประจำการที่มีเกือบล้านคนเนี่ยนะครับจะทำยังไง ครูเกือบล้านคนเนี่ยครูรุ่นไหนที่ไปสอนวัยที่สามวัยที่สี่วัยที่ห้า และวัยที่หกวัยที่เจ็ดวัยที่วัยเหล่านี้ควรจะพัฒนาเขาอย่างไรในครูประจำการบางเรื่องแม้ว่าเราไม่อาจจะเขียนไว้ในพระบัญญัติโดยตรงแต่ถ้าเป็นสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องควรจะเอามาเป็นบัญญัติไว้หรือมีความความที่ส่งผลต่อการที่จะไปออกมาตรการกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่จะต่อเนื่องไปในอนาคตนะครับ แผนการสอนครับท่านประธานที่เคารพครูแผนการสอนทำยังไง ครูประจำการจึงจะต้องมีการพัฒนา ต้องพัฒนาให้เขาเป็น professional ให้เขาเติบโตด้วยตัวเขาเองภายใต้กระบวนการเรียนการสอนที่เขาทำเป็นประจำภายใต้แผนการสอนภายใต้มาตรฐานการประเมิน นี่คือครูประจำการนะครับตรงนี้โยงไปถึงไหนครับถ้าจะทำให้ครูตรงนี้เพราะครูเป็นเรื่องสำคัญในการขับเคลื่อนถึง วัยผู้เรียนผมขอนิดเดียวครับท่านประธานโรงเรียนถ้าอย่างนั้นโรงเรียน จะต้องเป็นยังไง ผมเนี่ยครับตอนหลังมาอยู่ในมหาวิทยาลัยเห็นความแตกต่างระหว่างโรงเรียนประถมที่ผมเคยอยู่กับอยู่มหาลัยเพราะมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น นิติบุคคลแม้ว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่การศึกษาพื้นฐานของชาติแต่ว่าความเป็นอิสระในความเป็นนิติบุคคลของมหาลัยท่านประธานครับพรบสี่สิบสองพูดถึงนิติบุคคล School Based Management แต่ไม่เป็นนิติบุคคลแบบนิติบุคคลที่เขาเป็นๆกันท่านประธานเป็นนิติบุคคลแบบกฎหมาย ให้ครูให้ผู้บริหารให้ชุมชน เขามีอำนาจในการกำหนดทิศทางให้เขามีอำนาจในกำหนดแนวทางอย่างอิสระ ภายใต้ ความรับผิดชอบต่อกระทรวงศึกษาผมเรียกแบบนั้นว่าเป็นอิสระเชิงสัมพัทธ์ ผมไม่ให้ความสำคัญกับเขตพื้นที่หรือศึกษาธิการจังหวัดที่อยู่ในภูมิภาคอะไรมากมายไปกว่าให้ความสำคัญกับโรงเรียนเพราะผมเชื่อว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์เจ็ดช่วงวัยเพราะโรงเรียนต้องเป็นนิติบุคคลโรงเรียนเป็นนิติบุคคลแบบนี้ครับท่านประธานครับจึงได้ชื่อว่าเป็นการกระจายอำนาจทางการบริหาร โทษนะครับที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก bureaucratic decentralization หรือ administration decentralization นั่นเองไม่ใช่คำว่ากระจายอำนาจในมิติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่การกระจายอำนาจของกระทรวงศึกษาไปยังโรงเรียนไปยังสถานศึกษาตรงนี้นะครับจึงได้ชื่อว่าจะเป็น เกิดความเชื่อมั่นต่อการ ปฏิรูปการศึกษานะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีเวลาจำกัดจึงฝากไว้เพื่อจะให้ กรรมาธิการที่จะรับช่วงต่อไปได้ไปว่ากันเพื่อจะกลับมาสู่สภาแล้วก็ยอมรับว่าพรบฉบับนี้เป็นพรบที่มีความหวังต่อลูกหลานบ้านเมืองของเราครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อไป